ဒီနေ့ဆယ့်ခြောက်ရက်နေ့ခုနမှကစားသွားတဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာမောင်ဟန်ထိုင်းဖိုက်တာကိုအနိုင်ရရှိခဲ့တဲ့ပွဲကိုကျွန်တော်လည်းတူတူပြန်လည်ကြည့်ရှုအောင်ပါဗျ။ဒီဘက်ကဘောင်းဘီနီနေကတော့အိမ်ရှင်ထိုင်းဖိုက်တာဖြစ်ပါတယ်။ဘောင်းဘီ ရဲ့ပြနေ ကတော့ကျွန်တော် တို့မြန်မာ ဖိုက်တာ မောင်ဟန်ဖြစ် ပါတယ်ဗျ။
เอาละครับคู่ที่หนึ่งครับเรียบร้อยครับมารับ คู่เปิดหัวของรายการครับในวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ဒါ တော့ပထမချီပါ မွေထိုင်းပွဲပါ သုံးမိနစ် သုံးချီပွဲဖြစ်ပါတယ်။
แหม่สิบหกพูดถึงสิบหกวันที่สิบหกนี่เป็นวันแห่งความหวัง
ရန်မောင်း မှာဆိုတော့ ထိုင်းဖိုက်တာ နည်းနည်းလေးပို ရှိတယ်ဗျ။
ของทุกคนนะครับผมคุณปอครับ
ကောင်းတယ် လက်သီးချက် တွေထိတယ်။
ตำแหน่งโชคลาภครับ เอาละครับผมก็มาดูครับบนเวทีครับมาลัยเพชรครับมุมแดงจากฉะเชิงเทราครับเจอกับมหาเฮงเสือหวนมวยไทยครับ
Low kick တူ မျက်နှာကြီးတောက်လျှောက်ထိရနော်ထိုင်း ဖိုက်တာ
ซ้ายล่างครับมหาเฮงเตะซ้ายครับมหาเฮงเตะขวาครับมหาเฮงเตะ
Low kick
ขวาครับนี่แหละครับ
Low kick Low kick
เดินครับสำหรับมหาเฮง
Low kick
เอาโดนหมัดซ้ายครับมาลัยเพชรแทงซ้ายครับมหาเฮงแทงขวาไปอีกทีครับกดลงมาครับเอา
တူ တူဟ ုတ်ပြီ ပူနေ
ก็เหลือครับคู่ชิงครับบนเวทีคู่ที่หนึ่งกำลังมาครับ
နေ ထားမှာဆို လဲဒါဒူတိုက်ချက် တွေကျွေး ထားတွေ့ရတယ် ထိုင်းဖိုက်တာ Low kick
ก็ได้เปรียบความสูงกว่าครับทางด้านของมาลัยเพชรครับ แต่ว่าอุ้ยเข่าซ้ายครับมหาเฮง
တူ
จิ้มซ้ายครับเตะขาล่างครับมหาเฮง มาลัยเพชรว่ายังไงครับเตะขวาออกมา เตะขวาครับมาลัยเพชรเอ้า
High kick လွဲတယ်
ยังโดนปลายปลายครับมาลัยเพชรมีเตะซ้ายครับมหาเฮง
Low kick လွဲတယ်
เนี่ยครับถึงจะเสียเปรียบช่วงตัวครับแต่ก็หาใช่ ปัญหาไม่ครับดูครับโอ้โห
Body kick
ขยับเข้าหาครับ มีเตะล่างครับมหาเฮงเตะล่างครับ
Low kick
เตะซ้ายครับมหาเฮง มาลัยเพชรว่าไงครับเตะซ้ายเอาเจอหมัดของมหาเฮงครับ
အိုး ဘယ်လက် ထိတော့ဒါ ထိုင်းဖိုက်တာ
หมัดซ้ายมาเองหมัดซ้ายมาเองครับเอาโดนหมัดโดนหมัดครับมาลัยเพชรว่ายังไงว่ายังไงครับโอ้โหเกี่ยวคอแทงซ้ายครับมหาเฮงเกือบไปแล้วครับมาลัยเพชรครับ
ထပ် ထိတယ် လက်သီးချက်တွေ တောက်လျှောက်ဆိုလို့ ထိရဗျထိုင်း ဖိုက်တာ ဟုတ်ပြီ
โอ้ดูครับดุเดือดแต่ต้นยกเลยครับผม ดูครับหมัดหนึ่งสองของมาลัยเพชรครับเอาเจอเตะล่างครับมาลัยเพชรมายังไงโดนโดนจ่อล่างโดนจ่อล่างครับมาลัยเพชร
Low kick အောက်ခြေတွေ တောက်လျှောက်ကန်နေတယ် ဗျကျွန်တော် မြန်မာ ဖိုက်တာနေ
โอ้ดูครับตอนครับทางด้านของมาลัยเพชรครับ เตะซ้ายครับมหาเฮง
Low kick
ล็อกคอกดลงมาครับมาลัยเพชรอาจารย์นพดลครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ นี่แหละครับผมแหม่ ก็เป็นการแก้เกมของมหาเฮงครับถึง
ကဲပထမ ချီတော့ ပြီးဆုံး သွားပါပြီ။
จะเสียเปรียบช่วงตัว คู่แรกของรายการครับดูครับยกสองมาลัยเพชรจะแก้
ဒါတော့ ဒုတိယချီ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုင်းဖိုက်တာ ဒါအမြင့် ကန်ချင်းတွေ ဒူတိုက်ချက်တွေ နဲ့စတယ်ဒုတိယအချီမှာတော့ အောက်ခြေထက်ကန် ထားတဲ့မြန်မာဖိုက် တာ
ทางมวยของมหาเฮงยังไงครับ เอ้าโดนเข่าของมหาเฮงเตะขาครับมหาเฮง ล็อกคอครับมหาเฮงอู้ เตะขวา ครับมาลัยเพชร
Body kick
เดินเข้าหาครับมหาเฮง ตีเข่าขวาครับมาลัยเพชรตีซ้ายครับ
ဒီကလင်းလုံးနေတဲ့နေထားမှာတောင်ဒါသူတိုက်ချက်တွေကျွေးရတွေ့ရတယ် ကျွန်တော်မြန်မာဖိုက်တာ
วงในเอามีศอกซ้ายครับมหาเฮง
လက်သီးထိုးချက်တွေ လည်းဒါတောက်လျှောက် လွှတ်တယ်ဗျ ထိုင်းဖိုက်တာကိုထိတယ်
เดินเข้าหาครับมหาเฮง แทงซ้ายครับมหาเฮงแทงซ้ายครับแทงซ้ายครับโอ้ยเจอไปสามเข่าครับมาลัยเพชรบวกหมัดครับเอา
ဟို သူလည်း ပြန်ထိုးခံ ရတယ်ဗျဒါထိုင်းဖိုက်တာလက်သီးချက် တွေပြန် ထိရလဲတွေ့ရတယ်
ดูวงใน ก็ยังแก้ได้ดีอยู่ครับทางด้านของมาลัยเพชรครับ
ထိတယ်ထိုင်းဖိုက်တာကို
แม่แต่ที่ดีกว่านี่มหาเฮงเลยครับดูครับโอ้โหถึงจะเสียเปรียบช่วงตัวแต่ว่าการ
တတောင်ရိုက်ချက်တွေလည်း ထွက်တယ်ဒါ ထိုင်းဖိုက်တာလည်း ထွက်တယ် ကျွန်တော်တို့ မြန်မာဖိုက် တာလည်းထွက်တယ်ဗျတ တောင် ရိုက်ချက်တွေက
แก้ไขรูปแบบเกมนี่โอ้โหถือว่าทำได้ดีสุดยอดครับทางด้านของมหาเฮงครับ
တော်လေးကြည့်ကောင်းပါတယ်ဒီပွဲ
โอ้ยโดนหมัดซ้ายครับมาลัยเพชรโดนหมัดซ้ายโดนหมัดขวาครับมาลัยเพชรกดคอมาแทงครับมหาเฮง
ဟုတ်ပြီ ဘယ်လက်တီ ညာလက်တီ ဒူ ဟုတ်ပြီ
แทงซ้ายครับมหาเฮงแทงซ้าย
ဒူ တိုက်ထား
ยังเอาไม่ลงครับมหาเฮงครับ
ဒူတိုက်ချက် လေးလည်းဒါ ထိုင်းဖိုက်တာတော်တော်လေးထိတယ်ဗျအမှတ်နဲ့ဆိုတော့ ကျွန်တော်မြန်မာဖိုက် တာတော်လေး တာနေပြီ
เดินหมัดหนึ่งสองเข้าหาครับมหาเฮง แทงซ้ายครับมหาเฮงแยกครับ
ဒူ
ก็มีถีบซ้ายครับมหาเอ่อ มาลัยเพชรครับ หาอะไรไปแล้วนะครับผมคุณปอครับเมื่อกี้ครับ เซลมาเอ่อ เวยมหาเฮงไปเยอะเกินครับดูครับ
အောက်ခြေတွေလိုက်ခတ်နေရဗျကျွန်တော်တို့ မြန်မာဖိုက်တာ လက် တီချက်တွေလည်း ထွက်တယ်ဒါ ဒီပွဲတော်တော် လေးမစိုး ပြောရမယ်
มีหลุดบ้างเอ้ามาดูวงในครับล็อกคอแทงซ้ายครับมหาเฮงดันครับผลักออก
တွန်းထုတ်လိုက်တယ် ထိတယ်ဒါဘယ်လက်တီတွေထွစ်တယ် တောက်လျှောက်ဆို လို့
จิ้มซ้ายครับมหาเฮงบวกหมัดขวาครับมาลัยเพชร
လုတ်ကက်
เอาแรกครับ คีบคอครับมหาเฮงแทงขวาครับมหาเฮง
ဒူတိုက်ပြ အေး ဟုတ်ပြီ ဒူ
ยังไงครับเอาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาครับมหาเฮง
ဟုတ်ဘယ် လက်တီတွေ ထိတယ် ဘယ်လက်တီညာလက်တီတွေရော
มาลัยเพชรไว้ครับ จานนพดลครับสับชกใหม่ครับ เอาขยับครับเอาแลกหมัดครับพยายามเตะขาล่างครับมหาเฮงโอ้โหแต่เกือบโดนหมัดของมาลัยเพชรครับเอาโดนหมัดขวาโดนหมัดขวาครับมหาเฮงนี่แหละครับเอา
ထိတယ်ဗျ လက်တီချက် တွေတော့ဒါနှစ်ယောက်လုံး ပြန်လာ မယ်
โดนยิ่ง โดนยิ่งโดนครับดูครับยิ่งโดนยิ่งบวกครับมหาเฮง เดินเข้ามาเตะขาครับ
ထိုင်းဖိုက် တာလည်း ဒါတော်တော်လေးရိုင်နေပြီ
มหาเฮงจับขา มีถีบซ้ายครับมาลัยเพชร พยายามบวกหมัดหนึ่งสองครับมาลัยเพชรต่อยขวาเอาโดนหมัดหนึ่งสองของมหาเฮงเตะขาไปอีกทีครับมหาเฮงเตะขาล่างครับเอา
အိုး လက်တီ ချက်တွေမိုက်တယ် တောက်လျှောက် ဆိုတော့ ထိတယ်ဗျ အိုး ဒူတိုက်ထား တယ်ထိုင်းဖိုက်တာကြ လို့နေနေ
กดคอลงมาหมดยกที่สองครับโอ้
အိ
ในยกที่สามครับมาดูครับหายใจอยู่หายกันไปครับเอา
ုး ပွဲပြီးသွား လို့နော် မဟုတ်ရင်ဒါထိုင်း ဖိုက်တာကြ တယ်ဒါကတော့ တတိယချီ ဖြစ်ပါတယ်
ฮุกซ้ายต่อยขวาครับมาลัยเพชรแลกหมัดครับเอาแลกหมัด
နောက်ဆုံး ချီပါ ထိုင်းဖိုက် တာတောက်လျှောက် ဖိအားပေးနေပြီဗျတတိယချီမှာ
พยายามล็อกคอไว้ครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ
ရှင်းနေချီ မှာသူ တော်တော်လေး ထိထားတယ်
เอาเดินเข้าหาครับมหาเฮงมาลัยเพชรไว้ไงครับเขาลอยใส่เอาโดนหมัดซ้ายมาเองโดนหมัดซ้ายโดนหมัดซ้ายครับเอามาลัยเพชร
အိုး ထိတယ်ဗျ ဘယ်လက်တီ ကောင်းနေတာ ကျွန်တော်မြန်မာဖိုက်တာမောင်ဟန်ရဲ့ ဘယ်လက်တီ ညာလက်တီတွေ တော်တော် လေးထိတယ်ဗျ ပြိုင်ဘက် ထိုင်းဖိုက်တာ ကိုဒူတိုက် ချက်တွေရော တတောင်ရိုက် ချက်တွေရော
ศอกขวาครับมาลัยเพชรแทงขวาดักเข่าซ้ายบังไว้เจอศอกซ้ายของมหาเฮงครับเอาบวกศอกเหมือนกันครับมาลัยเพชร
အောက်ခြေကန်ချက်တွေရောတော်တော်လေးစုံပါ တယ်
โอ้ดูครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับมาลัยเพชร
မှာဘယ်လက်တီတွေတောက်လျှောက်ဆိုလို့ထိတာထိုင်းဖိုက်တာ
แทงขวาครับมหาเฮงแทงซ้ายพดลครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ
ဒူ တိုက်ချက် Look at
พยายามเตะล่างครับเอาหมัดขวาวืดครับจังหวะนี้ของมาลัยเพชรฮุกซ้ายครับมาลัยเพชร
ကောင်းတယ်ဗျ ဘယ်လက်တီတူ
เอาแทงซ้ายครับต่อยซ้ายครับมาเองต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้ยโดนหมัดขวาโอ้ยโดนหมัดขวาครับแทงซ้ายไปอีกทีครับมาเอง
အိ ုး အိုးဒူ တိုက်ချက် အိ
โอ้ยล่วงลงไปแล้ว
ုး ထိုင်းဖိုက်တာလဲ ကျသွားပြီဒါအမှတ်စင်ရေနေပြီဗျ
แผลเดิมครับขาซ้ายครับนี่แหละครับ
တော်တော် လေးကိုရိုင် နေပြီဒါ ထိုင်းဖိုက်တာတော်တော်လေးရိုင်နေတဲ့အနေထားကိုဒိုင်ရဆွဲပြီးတော့ဒါ
เจอแข้งของมหาเฮงครับ
ရေပေး နေတယ် ထပ် ထိုးပြီ
มาลัยเพชรเจาะไปที่แผลเดิมครับลูกแทงซ้ายเตะซ้ายล่างครับมาเองพยายามเตะล่างครับโอ้ยล่วงลงไปอีกแล้วครับมาลัยเพชร
ဒူ ထပ်တိုက် ထားတယ်ဒူ ဟုတ်ပြီ အောက် ခြေကန်ချက် ကဲ ကျသွားပြီအမှတ် စင်ရေမစင်ထပ်ရေလို့ရနေတာထပြီး ပြန် ထိုးခိုင်း နေတိုင်ရ
เอายังไหวครับมาลัยเพชรมหาเฮงว่ายังไงครับกะจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับโอ้
အောက်ခြေလိုက် ခတ်နေ ပြီပွဲ တိန်တော့မယ် အိ ုး
แล้วเรียบร้อยเลยครับ
အောက်ခြေ တော်တော်လေးရိုင် ပြီးဒါပွဲတိန်ခံရပါတယ်တတိယချီမှာအိမ်ရှင်ထိုင်းဖိုက်တာကျွန်တော်မြန်မာဖိုက်တာမောင်ဟန်ရဲ့ခြေခံချက်ထိပြီးတာတတိယချီမှာရှုံးပေးလိုက်ရပါတယ်ကဲကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာမောင်ဟန်တတိယချီမှာ
มาลัยเพชร เสือหวนมวยไทยครับ
အလဲတိုးနဲ့အနိုင်ရရှိခဲ့ပါတယ်ဗျဒီပွဲတော့ဒါဒီနေ့ခုနမှကစားသွားတဲ့ပွဲဖြစ်ပါတယ်။